หน่อยนึงนะเพื่อนเนาะ เนี่ยแหนแดงเขากำลังใส่ลงไปเดี๋ยวเราก็จะขยายพันธุ์ไว้ในนั้นนะ นะตามที่ลูกเขยบอกเดี๋ยวหาให้ดูก่อน ไว้ในนั้นนะ นะตามที่ลูกเขยบอกเดี๋ยวหาให้ดูก่อน ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนขานะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะขอบคุณมากๆจ้า ไปละบ๊ายบาย มัดใส่ถุงแล้วก็เขาเรียกอะไรเจาะก้นถุงเล็กน้อยค่ะเพื่อนขานะคะเจาะก้นถุงในเล็กน้อยแล้วก็มีดินไปสักหน่อยค่ะเพื่อนขาเอาดินใส่ ค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่สนิทจะพาเพื่อนมาดูเขาทำแหนแดงไว้ลูกสาวพี่สนิทที่เองนะคะเพื่อนๆขาเขาเพาะเดี๋ยวหาให้ดูก่อนว่าอยู่ที่ไหนเนาะ อันนี้เขาโตแล้วนะเพื่อนๆเนาะ นี่เขาโตแล้วนะอันนี้เขาโตแล้วเห็นไหมคะคือเหมือนประมาณว่าเขาให้อาหารขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนขานะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะขอบคุณมากๆจ้า ไปละบ๊ายบาย ครอบไว้นี่เวลาน้ำนี่คือ อาหารในนั้นเขาก็จะออกมานะคะ อันนี้ เขาเลี้ยงไว้นะคะเพื่อนขาเนาะถาม เขาเรียบร้อยแล้วว่าเขาทำกันยังไงนะ หนึ่งกะละมังเนาะเขาเรียกกะละมังหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ซิมจะให้พาไปดูนะ เขากำลังทำมันเนี้ยเห็นไหม เพื่อนๆนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆวันนี้พี่สนิทจะพาเพื่อนมาดูเขาทำแหนแดงไว้ลูกสาวพี่สนิทที่เองนะคะเพื่อนๆค่ะเขาเพาะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่สนิทจะพาเพื่อนมาดูเขาทำแหนแดงไว้ลูกสาวพี่สนิทที่เองนะคะเพื่อนๆค่ะเขาเพาะเพื่อนขาเนาะ ถาม เขาเรียบร้อยแล้วว่าเขาทำกันยังไงนะไว้ในนั้นนะ นะตามที่ลูกเขยบอกเดี๋ยวหาให้ดูก่อน มัดปากแต่ในนั้นก็คือใส่ดินไปด้วยหน่อยนึงนะคะเพื่อนค่ะแล้วก็เอาใส่ไปในน้ำ แล้วก็ใช้ ตะกร้าใบเล็กๆครอบไว้ค่ะเพื่อนค่ะครอบไว้นี่เวลาน้ำนี่คือ อาหารในนั้นเขาก็จะออกมานะคะ อันนี้ เขาเลี้ยงไว้นะคะ หนึ่งกะละมังเนาะเขาเรียกกะละมังหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ซิมจะให้พาไปดูนะเขากำลังทำมันเนี้ยเห็นไหม เพื่อนๆนี่ เห็นไหมครอบไว้นี่เวลาน้ำนี่คือ อาหารในนั้นเขาก็จะออกมานะคะ อันนี้ เขาเลี้ยงไว้นะคะขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนขานะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะขอบคุณมากๆจ้า ไปละบ๊ายบาย มัดใส่ถุงแล้วก็เขาเรียกอะไรเจาะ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 ก้นถุงเล็กน้อยค่ะเพื่อนขานะคะ เจาะก้นถุงในเล็กน้อยแล้วก็มีดินไปสักหน่อยค่ะเพื่อนค่ะเอาดินใส่มัดปากแต่ในนั้นก็คือใส่ดินไปด้วยหน่อยนึงนะคะเพื่อนค่ะ แล้วก็เอาใส่ไปในน้ำ แล้วก็ใช้ ตะกร้าใบเล็กๆครอบไว้ค่ะเพื่อนค่ะอาหารสัตว์ก็ได้ แต่ลูกสาวเอามาใส่ต้นไม้ค่ะเพื่อนค่ะเอามาผสมใส่กับต้นไม้นะ เนี่ยเราไม่ต้องลงทุนไปขุดสระเยอะแยะเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะ อันนี้แหนแดงเนาะไม่รู้ว่าจับได้หรือเปล่านะ อันนี้เขาเพาะมานะคะเพื่อนค่ะ อันนี้คือแหนแดงนะคะเนี่ย ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ลงไป นะคะ แต่ว่า ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยคอกนะก็ต้องใส่ถุงก่อนนะคะ เพื่อนๆ ใส่ถุงหิ้วหรือถุงอะไรก็ได้นะคะ ใส่ตรงนี้ค่ะเพื่อนค่ะเนี่ย จะเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ ครอบลงไปเลย แล้วก็มีดินหน่อยๆนึงนะเพื่อนเนาะ เนี่ยแหนแดงเขากำลังใส่ลงไป เดี๋ยวเราก็จะขยายพันธุ์เดี๋ยวหาให้ดูก่อนว่าอยู่ที่ไหนเนาะ อันนี้เขาโตแล้วนะเพื่อนเนาะ นี่เขาโตแล้วนะ อันนี้เขาโตแล้วเห็นไหมคะ คือเหมือนประมาณว่าเขาให้อาหาร ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนขานะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ขอบคุณมากๆจ้า ไปละบ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนขานะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ขอบคุณมากๆจ้า ไปละบ๊ายบาย มังค่ะเพื่อนค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะกะละมังค่ะเพื่อนค่ะกะละมังใบใหญ่1 2 3กะละมังค่ะเพื่อนค่ะ เนี่ยอาหารสัตว์ก็ได้ แต่ลูกสาวเอามาใส่ต้นไม้ค่ะเพื่อนค่ะ เอามาผสมใส่กับต้นไม้นะ เนี่ยเราไม่ต้องลงทุนไปขุดสระเยอะแยะเลย หนึ่งกะละมังเนาะเขาเรียกกะละมังหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ซิมจะให้พาไปดูนะ เขากำลังทำมันเนี้ยเห็นไหม เพื่อนๆนี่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 เห็นไหมคะเพื่อนๆคะนี่ประมาณนี้เลยนะ เนี่ยเขากำลังเอามาใส่ เห็นไหมคะ ตรงนี้นี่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 เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็คือ ลูกเขยบอกว่าเขาเลยถามว่าน้ำเนี่ยทำยังไงก็เลยว่าเงี้ยน้ำเป็นน้ำประปาของเรานี่ก็ได้แม่ว่าอย่างงี้เนาะก็เอาน้ำใส่เนี่ยให้ประมาณ มัดปากแต่ในนั้นก็คือใส่ดินไปด้วยหน่อยนึงนะคะเพื่อนค่ะ แล้วก็เอาใส่ไปในน้ำ แล้วก็ใช้ ตะกร้าใบเล็กๆครอบไว้ค่ะเพื่อนค่ะเลยนะคะ เพื่อนๆขานี่นี่นี่อันนี้เต็มกะละมังแล้วเนาะอันนี้เต็มกะละมังแล้ว อันนี้ก็เต็มแต่นะคะเพื่อนขามีอีกหนึ่งมัดใส่ถุงแล้วก็เขาเรียกอะไรเจาะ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 ก้นถุงเล็กน้อยค่ะเพื่อนขานะคะ เจาะก้นถุงในเล็กน้อยแล้วก็มีดินไปสักหน่อยค่ะเพื่อนค่ะเอาดินใส่ไว้ในนั้นนะ นะตามที่ลูกเขยบอกเดี๋ยวหาให้ดูก่อน อันน่ะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ลงไป นะคะ แต่ว่า ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยคอกนะก็ต้องใส่ถุงก่อนนะคะ เพื่อนๆใส่ถุงหิ้วหรือถุงอะไรก็ได้นะคะ หนึ่งกะละมังเนาะเขาเรียกกะละมังหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ซิมจะให้พาไปดูนะ เขากำลังทำมันเนี้ยเห็นไหม เพื่อนๆนี่เห็นไหมครอบไว้นี่เวลาน้ำนี่คือ อาหารในนั้นเขาก็จะออกมานะคะ อันนี้เขาเลี้ยงไว้นะคะ
แหนแดงแต่เราไม่ต้องใช้เราไม่ต้องขุดสระนะคะเพื่อนขาเนาะเราไม่ต้องขุดสระเราไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนนะคะลงทุนซื้อกะละมังแหนแดงแต่เราไม่ต้องใช้เราไม่ต้องขุดสระนะคะเพื่อนขาเนาะเราไม่ต้องขุดสระเราไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนนะคะลงทุนซื้อกะละมัง
หลายวันแล้วนะคะที่เขาได้ประมาณนี้ เนาะเพื่อนๆเนาะเอาไว้ให้หลายวันแล้วนะคะที่เขาได้ประมาณนี้ เนาะเพื่อนๆเนาะเอาไว้ให้
เดี๋ยวหาให้ดูก่อนว่าอยู่ที่ไหนเนาะ อันนี้เขาโตแล้วนะเพื่อนๆเนาะ นี่เขาโตแล้วนะอันนี้เขาโตแล้ว
เห็นไหมคะคือเหมือนประมาณว่าเขาให้อาหาร
เดี๋ยวหาให้ดูก่อนว่าอยู่ที่ไหนเนาะ อันนี้เขาโตแล้วนะเพื่อนๆเนาะ นี่เขาโตแล้วนะอันนี้เขาโตแล้ว
เห็นไหมคะคือเหมือนประมาณว่าเขาให้อาหารมัดปากแต่ในนั้นก็คือใส่ดินไปด้วยหน่อยนึงนะคะเพื่อนค่ะแล้วก็เอาใส่ไปในน้ำ แล้วก็ใช้ ตะกร้าใบเล็กๆครอบไว้ค่ะเพื่อนค่ะ
หนึ่งกะละมังเนาะเขาเรียกกะละมังหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ซิมจะให้พาไปดูนะเขากำลังทำมันเนี้ยเห็นไหม เพื่อนๆนี่เห็นไหมมัดใส่ถุงแล้วก็เขาเรียกอะไรเจาะก้นถุงเล็กน้อยค่ะเพื่อนขานะคะเจาะก้นถุงเล็กน้อยแล้วก็มีดินไปสักหน่อยค่ะเพื่อนขาเอาดินใส่
มัดปากแต่ในนั้นก็คือใส่ดินไปด้วยหน่อยนึงนะคะเพื่อนค่ะแล้วก็เอาใส่ไปในน้ำ แล้วก็ใช้ ตะกร้าใบเล็กๆครอบไว้ค่ะเพื่อนค่ะ
เกือบเต็มกะละมังเลยนะเพื่อนเอาน้ำใส่เต็มกะละมังเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าก็เลยถามว่า ใส่อะไรไหมลงในน้ำใส่นะคะขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนขานะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะขอบคุณมากๆจ้า ไปละบ๊ายบาย ค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่สนิทจะพาเพื่อนมาดูเขาทำแหนแดงไว้ลูกสาวพี่สนิทที่เองนะคะเพื่อนๆค่ะเขาเพาะอังค่ะเพื่อนค่ะเนี่ยเห็นไหมคะกะละมังค่ะเพื่อนค่ะกะละมังใบใหญ่1 2 3กะละมังค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะนี่ประมาณนี้เลยนะเนี่ยเขากำลังเอามาใส่ เห็นไหมคะตรงนี้นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็คือเกือบเต็มกะละมังเลยนะเพื่อนเอาน้ำใส่เต็มกะละมังเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าก็เลยถามว่า ใส่อะไรไหมลงในน้ำใส่นะคะ
หลายวันแล้วนะคะที่เขาได้ประมาณนี้ เนาะเพื่อนๆเนาะเอาไว้ให้
ไหมคะเพื่อนๆคะนี่ประมาณนี้เลยนะเนี่ยเขากำลังเอามาใส่ เห็นไหมคะตรงนี้นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็คือ นะให้อาหารปลาก็ได้นะเพื่อนๆเนาะให้อาหารปลาก็ได้นะเป็นมีประโยชน์เยอะเลยแหนแดงนะเพื่อนนะ คลิปนี้นะคะเพื่อนขาขอไว้ในนั้นนะ นะตามที่ลูกเขยบอกเดี๋ยวหาให้ดูก่อน
เดี๋ยวหาให้ดูก่อนว่าอยู่ที่ไหนเนาะ อันนี้เขาโตแล้วนะเพื่อนๆเนาะ นี่เขาโตแล้วนะ อันนี้เขาโตแล้วเห็นไหมคะ คือเหมือนประมาณว่าเขาให้อาหาร
ไว้ในนั้นนะ นะตามที่ลูกเขยบอก
เดี๋ยวหาให้ดูก่อน
ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนขานะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ขอบคุณมากๆจ้า ไปละบ๊ายบาย ค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สนิทจะพาเพื่อนมาดูเขาทำแหนแดงไว้ลูกสาวพี่สนิทที่เองนะคะเพื่อนๆค่ะเขาเพาะ
เดี๋ยวหาให้ดูก่อนว่าอยู่ที่ไหนเนาะ อันนี้เขาโตแล้วนะเพื่อน